ทุกคนครับ ใครที่เกิดปี 2010 เนี่ย อาจจะทันอนิเมะเรื่องนึง ชื่อเรื่อง Angel Beats สำหรับผมเนี่ยที่เกิดปี 2006 อะ นับว่าไม่ทันอยู่ละ แม่งห่างกับที่ผมเกิดแค่4 ปีเอง แต่ผมแม่ง ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเรื่องนี้มานานละ จนผม มีโอกาสได้ดู ตอนม.1 ตอนนั้นอะ ไม่ยังเป็นเด็กเว้ย มันอาจจะไม่ได้เข้าใจในเรื่องขนาดนั้นหรอก อาจจะไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ แต่ว่า ตอนนั้นที่ดูอะ แม่ง โคตรดีอะ ตอนนั้นผมแม่งยกให้เป็นอนิเมะอันดับหนึ่งจริงๆด้วยสำหรับผมอะ ถึงจะเป็นช่วงที่แบบเพิ่งเคยเข้าวงการอนิเมะแต่ว่า แม่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเว้ย แล้วทีเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยผมอยู่ มหาลัยปีหนึ่งละ ผมแม่ง คิดถึง ผมก็เลยมีโอกาสได้กลับไปดูรอบสอง หลังจากผมดูจบเนี่ย ผมเลยมานั่งอัดคลิปนี้ Angel Beats เนี่ย ผมคิดว่า พอตอนเนี้ย อาจจะมีเรื่องอื่นทำลายบัลลังก์ได้แล้วมั้งถ้าดูซ้ำอีกรอบเราอาจจะฉุกคิดได้ว่าอาจจะมีเรื่องอื่นที่ดีกว่า แต่แม่งอนิเมะขึ้นหิ้งมันก็คงเป็นอนิเมะขึ้นหิ้งว่ะ ต่อให้มันผ่านมากี่ปีแล้ว มันก็ไม่มีวันตายไปจากใจผมว่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะแม่งจะต้องมีอนิเมะขึ้นหิ้งสำหรับตัวเองอยู่แล้ว เรื่องนั้นอาจจะตรงกับชีวิตของคุณคุณเลยชอบ อาจจะรู้สึกว่ามันดีในเรื่องมันดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะยกให้เป็นอนิเมะอันดับหนึ่งในใจ แต่สำหรับผมเรื่องเนี้ย ผมให้อันดับหนึ่งอะ แม่งสอนชีวิต แม่งสอนคุณค่าของชีวิต แม่งสอนทุกอย่าง ทั้งการใช้ชีวิต คุณค่า สิ่งที่ชอบ ความรัก หรือแม้กระทั่งชีวิตในวัยเรียน สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเรื่องย่อเป็นเกี่ยวกับตัวของพระเอกนะ ได้เกิดอุบัติเหตุและตื่นขึ้นมา ในโลกหลังความตาย ที่มีหน่วยปฏิบัติการคอยต่อต้านกับแองเจิลที่จะคอยรบ ให้กับไอ้พวกเนี้ยนักเรียนที่หลังความตายเนี่ยออกไป เพื่อที่จะทำให้ไปเกิดใหม่ แล้วก็สำหรับเรื่องย่อมีแค่นี้แหละครับที่ผมอยากย่อให้แบบสั้นๆเลย แล้วก็ให้ทุกคนลองไปหาตัวเอง สำหรับถูกลิขสิทธิ์มีในบิลลี่ครับที่ผมหามานะแต่ว่าส่วนตัวผมดูผิดลิขสิทธิ์ เพราะผมหาไม่เจอจริงๆแต่ในบิลลี่มีคนดูดไปลงอยู่ ถ้าใครอยากจะดูก็ลองดูได้ครับ มันก็ยอมรับแล้วว่ามันก็ไม่ดีแหละแต่ช่างมันเถอะไม่ได้จะพูดถึงนั้น เรื่องนี้แม่ง สอนเรื่องคุณค่าชีวิตในวัยเรียนจริงด้วย การที่แบบ เราได้ใช้ชีวิตในวัยเรียนให้แม่งสนุก ให้มีความหมายอะ บางคนแม่งจะเครียดกับการเรียนเกินตั้งใจเรียนมากไปนะเว้ย อยากให้ลองมาดูเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งอะ เพราะชีวิตมึงแม่งมีครั้งเดียว ไม่รู้ว่ามึงตายมึงจะไปไหนอะ เรื่องนี้มันสอนได้ดีด้วย มันให้คุณค่าดีมาก แล้วก็อย่างนึง มันสอนให้พวกมึง กล้าที่จะลองทำตามในสิ่งตัวเองที่อยากจะทำ เพราะเรื่องที่เนี่ย มันรวมตัวคนที่มีเรื่องค้างคาใจใน โลกที่ยังไม่เคยตาย พอหลังจากตายมาแล้วเนี่ย มันแค่ต้องการให้ทุกคนยอมรับความจริงได้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งตัวเองอยากทำได้บรรลุเป้าหมายในสิ่งตัวเองอยากจะบรรลุ ไม่ว่านั้นจะเกิดในโลกความจริงหรือไม่ เขาแค่อยากจะต้องการให้มึงแบบ ใช้ชีวิตอะ ใช้ชีวิตไม่ใช่ใช้ไปวันๆอะ แต่ใช้ไปตามสิ่งที่มึงชอบ ตามที่มึงมีความสุขอะ ตามแรงบันดาลใจของมึงอะ ใช้ชีวิตโดยที่ ไม่ต้องสนคำพูดคนอื่นอะ ใช้ชีวิตที่แบบ มึงอยากจะเป็นอะ เรื่องนี้แม่งพลิกชีวิตผมตอนม.1 เลยด้วย มันเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนได้เลย ผมพูดจริงนะ ในไม่ได้หลายเรื่องอะ มันมีคำสอนและความหมายของมัน แฝงอยู่แต่ในเรื่องอยู่แล้ว แต่ทุกคนน่ะล้วนดูเพื่อเอาความสนุกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่าทุกคนไม่ต้องได้คำสอนบางอย่างจากมันไปบ้างแหละ Assassination Classroom เงี้ย พวกมึงก็คงได้ไปบ้าง การใช้ชีวิตในวัยเรียน การเป็นคนดีอะไรสักอย่างของมึง ผมเชื่อว่าหลายๆคนอะแม่งอนิเมะที่ชอบที่ถูกใจ ผมเชื่อว่าพวกมึง แม่งได้คำสอนมาหลายๆอย่างจากอนิเมะพวกนี้ แต่พวกมึงแค่ เอามานั่งฟังนั่งคิดแล้วก็ดูถูกตัวเองแต่ไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย นั่งบ่นนู่นบ่นนี่ไปเรื่อยๆผมว่า ไหนๆก็ดูไปแล้วอะมาลองมาปรับใช้ไหม ลองมาแบบทำให้ชีวิตตัวเองดูมีความสุข ขึ้นมาสักนิดก็ยังดีนะ ดูอนิเมะให้มีความสุขมากขึ้น หาเพื่อนหลายๆแบบ หาคนหลายๆแนว ไม่ได้อยู่แต่โลกส่วนตัว เดี๋ยวมันต้องมีพวกแลบบอกมาแล้วผมเป็น introvert ก็เรื่องของมึง กูจะช่วยยังไงได้ ก็อ้างแต่เป็น introvert ผมพูดจริงด้วยอนิเมะเนี่ย มันชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยด้วย มันเยียวยา มันทำให้คนหนึ่งแม่ง กล้าที่จะได้ทำอะไรหลายอย่าง มึงเคยดูเกิดใหม่ชาตินี้เป็นต้องเทพไหม มึงดูจบมึงน่าจะรู้นะว่าชีวิตมึงควรจะเป็นยังไงได้แล้ว เลิกเป็นพวกไอพี่แพ้ได้ละ ใช้ชีวิตบ้าง เลิกอ้างนู่นอ้างนี่ ลองทำอะไรสักอย่างดู ให้ชีวิตมันดีขึ้น สัก 1% ก็ยังดี กูพูดไปเรื่อยละกูแค่จะมาบอกว่า Angel Beats คืออนิเมะที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมไม่รู้ใครจะว่าไง ต่อให้คนอื่นจะไม่ชอบหรือไม่เคยดูแต่ผมอยากจะลองให้ไปดูสักครั้ง ในชีวิต มันจะช่วยให้ทุกคน ตระหนัก ถึงการใช้ชีวิต หนึ่งครั้ง บนโลกใบนี้ เพื่อน ไม่กี่คนของคุณ พ่อแม่ พี่น้อง ความฝันความต้องการ ความสนุก ความรัก แล้วก็ทุกๆอย่างที่ผมพูดมาในตอนต้น มันจะทำให้ทุกคนตระหนัก ในเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวอนิเมะมันเป็นตอนสั้นทุยมันเป็นอนิเมะตอนยาว 25-26 นาที มีทั้งหมด 13 EP OVA อีก 2 ตอน หาดูได้ในบิลิ ลองดูสักครั้งครับ ต่อให้ดูแล้วไม่ได้อะไร แต่ผมว่าอย่างน้อย คุณก็น่าจะ คิดรายได้ขึ้นมาบ้าง สักนิดหนึ่งก็ยังดี ขอบคุณครับ